หลวงปู่ใหญ่ครับหรือว่า พระพุทธวิชัยญาณครับผมด้านหน้าของสิม ที่ประดิษฐานหลวงปู่ใหญ่ครับ ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ด้านขวามือก็จะเป็น ท้าวอาวิรุฬหกกุมภกรรณครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมาลำมาลอยครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปชมสิมหรือว่าอุโบสถครับที่เพิ่นเฮ็ดในไม้พันชาติครับเป็นสิมที่เฮ็ดในไม้พันชาติหนึ่งเดียวในภาคอีสานครับพี่น้อง ก็อยู่ทางวัดสว่างหัวนาคำครับบ้านหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ผมจะพาเข้าไปกราบหลวงปู่ใหญ่หรือว่าพระพุทธวิชัยญาณครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในสิมแล้วกาสิพาเบิงบรรยากาศรอบๆของวัดครับผมเดี๋ยวเราไปกันครับ
นี่ก็เป็นด้านหน้าของสิมครับสิมของหลวงปู่ใหญ่หรือว่าอุโบสถ ที่ประดิษฐานหลวงปู่ใหญ่ครับหรือว่าพระพุทธวิชัยญาณครับผมด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับด้านขวามือผมก็จะเป็นท้าววิรุฬหกกุมภกรรณครับผม แล้วก็จะมีสร้างครับด้านซ้ายก็จะเป็นสร้างปัจจัยนาคครับ ด้านขวามือก็จะเป็นสร้างสีเมขละครับผม กาด้านหน้าก็จะเป็นลานโพครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเขาไปชมไปเบิ่งเขาไปกราบกันครับ นี่แหละครับนี่ก็จะเป็นลานโพด้านหน้าของสิมครับที่ประดิษฐาน หลวงปู่ใหญ่ครับหรือว่า พระพุทธวิชัยญาณครับผมพี่น้อง เป็นสิมไม้พันชาติครับ ที่ ทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นท่านเจ้าอาวาสนะครับ ที่เพิ่นได้ ปรารภและก็ รวบรวมจตุปัจจัยและก็ร่วมกันกับ พี่ๆน้องๆชาวบ้านครับ บ้านหัวหน้าค่ำครับในการสร้างกันขึ้นมานี่ก็เป็นสิม หลังที่สามแล้วครับ หลังแรกตำอิฐตำกอที่เฮ็ดกะกะผุพังลงไป แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ได้มาสร้างเป็นสิมหลังที่สอง กะผุพังไปตามกาลเวลากันครับอันนี้เป็นหลังที่สามครับที่สร้างขึ้นกันขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับ กะใช้เวลาสร้างอยู่เก้าปีครับพี่น้อง อ่าพากันเสร็จเสร็จในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ก็เป็นไม้พันชาติครับก็เอามา อ่าแต่ก็ไม้เนื้อแข็งอื่นเพราะว่าเป็นไม้แค้นแน่ไม้แค้นและไม้ตะเคียนครับผม อ่าเป็น เอามาสร้างครับพี่น้องเป็นเสากลายเป็นศิลปะแบบ ศิลปะล้านช้างครับผสมกับศิลปะล้านนาครับผม สร้างก็เป็นสร้างทั้ง อ่าร้อยเอ็ดแน่ยโสแน่ครับผม ทั้งร้อยเอ็ดทั้งยโสแล้วก็มาจากทั้งเชียงใหม่นะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ ท่านเจ้าอาวาสเพิ่นล่ะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเขาไปกราบแล้วครับพาเบิ่งรอบๆครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องนี่ก็เป็นด้านหน้าของสิมครับ หลวงปู่ใหญ่ครับผมสิมที่ประดิษฐาน หลวงปู่ใหญ่หรือว่าพระพุทธวิชัยญาณครับผมพี่น้องเป็นพระพุทธรูป ที่แกะสลักขึ้นมาที่แกะขึ้นมาจากหินทรายครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิมไม้พันชาติครับ แห่งเดียวในภาคอีสานหรือว่าอาจจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยล่ะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเสาไม้พันชาติครับพี่น้อง เสาไม้พันชาติที่ หลวงพ่อเพิ่นเอามาเฮ็ดครับ เป็นเสาไม้พันชาติใหญ่ กว่าสิเอามาได้กะ เพิ่นว่าเพิ่นไปเอาเสาไม้พันชาติมาจาก ไร่มันไร่อ้อยพุ่นละครับไปถามชาวบ้านเพิ่นที่เพิ่นตัด เพิ่นว่ามีไม้พันชาติใหญ่อยู่ทางใดเพิ่นก็เลย ไปเอามา เพิ่นว่าเพิ่นไปเอานำ ชาวบ้านมาเพิ่นว่าเพิ่น บักลงแล้วตัดลงแล้วเอามาบ่ได้ครับพี่น้อง อยู่ หญ้าคงหญ้าคาขึ้น เต็มเพิ่นก็ได้เอามาเฮ็ดครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นหลวงปู่ใหญ่ครับหรือว่า พระพุทธวิชัยญาณครับผม เป็นพระพุทธรูปที่แกะขึ้นมาจากหินทรายครับ เป็นศิลปะ ลักษณะเป็นศิลปะลานช้างผสมกับเชียงแสนนะพี่น้อง จะออกออกไปทั้งศิลปะเฉพาะตัวครับพี่น้อง เป็นที่เคารพสักการะครับ ประดิษฐานเป็นพระประธานครับอยู่บนบุษบกครับพี่น้อง ด้านหน้าหลวงปู่ใหญ่ก็จะเป็นรูปเหมือน อ่า หลวงปู่โตครับผมพี่น้อง นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของสิมหรืออุโบสถครับพี่น้อง ก็ เป็นศิลปะ ล้านช้างผสมกับล้านนาครับผม โดยสร้างทั้งเชียงใหม่แน่ ทางร้อยเอ็ดนะครับ อ่าแล้วกับอ่าพี่น้อง ไทยบ้านอ่าหัวนาคำนี่แหละครับ พากันเหตุการณ์สร้างกันมาครับกับท่านพระเดชพระคุณ อ่าหลวงพ่อเพิ่น เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งทั้งด้านข้างครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับเป็นสิมไม้พันชาติไม้พันชาติก็ จะเป็นลักษณะคือเดียวกันเป็นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งครับลักษณะคือกันกับพวกไม้ซาดไม้กุงนั่นแหละครับพี่น้อง ก็เป็นสิมไม้พันชาติแห่งเดียวในภาคอีสานอาจจะถือได้ว่าแห่งเดียวในประเทศไทยก็ได้ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับนี่จะเป็นด้านข้าง ก็จะเป็นศิลปะ ล้านสร้างครับผมผสมกับศิลปะล้านนาครับ อย่างที่ เกินๆให้พี่น้องได้รับได้ทราบกันนั่นแหละครับ ประเดชพระคุณท่านนั้นหลวงพ่อ อัน พระครูศรีปริยาโชติธรรมครับ รวบรวม จตุปัจจัยแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหา รวมทั้งชาวบ้านครับบ้านหัวหน้าค่ำครับผมพระกันสร้างขึ้นมาครับผมเอาไม้พันชาติปู้ละครับ มาแต่ทั้ง แถวนี้แน่เอามาแต่ทั้ง ทั้งกาฬสินธุ์แน่ครับ ตรงไหนมันมีก็เป็นไม้พันชาติใหญ่นะครับพี่น้องตัดเป็นสามสี่ท่อนเอามาเฮ็ด เฮ็ดอ่าทั้งหน้าประตูเนี่ยครับเป็นเสา แล้วก็เป็นไม้แค้นครับเป็นไม้เคี่ยนไม้ตะเคียนนั่นแหละครับ แล้วก็พวกไม้ ไม้ดูมันอย่างนั้นครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเบื้องด้านข้างครับผม นี่ครับ ไม้ก็มีแต่ไม้ใหญ่ๆแหละพี่น้อง กับผมได้ทราบจาก ท่านเจ้าอาวาส เพิ่นบอกว่า กะ อันสร้างที่หยังที่มาเฮ็ดนี่ก็บ่แม่นเป็นลักษณะของจ้างเหมาจ้างหยังดอกครับ แต่เป็นลักษณะของมันซอยกันเฮ็ด โดยแรงศรัทธาครับพี่น้อง เป็นลูกศิษย์ลูกหาแหน่มีหยังกะ กะเป็นลักษณะ อ่า ให้ใส่ให้หยังไปจังซั่นครับผมบ่ได้เป็นว่าจ้างแบบว่าเป็น อ่าเป็นงานเหมาเป็นงานเฮ็ดแบบนั้นครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับใช้เวลาสร้างกันอยู่เก้าปีครับพี่น้องตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับจนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับพี่น้องจังเสร็จครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังครับ ด้านหลังของ อ่าสิมครับผมหรือของอุโบสถครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็น แกะสลักเล่าเรื่องเล่าครับ โอ้น่าเสียดายครับพี่น้องที่ผมบ่ฮู้ว่า เป็นแกะสลักเล่าเรื่องเล่าอย่างเนี้ยก็ เป็นการเล่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับ อ่า ความศรัทธาทางด้านพุทธศาสนาครับ แต่จากที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น ทางวัดเนี่ยเป็นที่หมอง อบรมศึกษาครับผม ก็เป็นหมองที่ร่วมศูนย์ร่วมจิตใจแล้วพี่น้อง นะครับ ตามรูปที่เห็นครับผม โอ้งามบ่พี่น้องวะ นี่แหละครับ เป็นสิมไม้พันชาติแห่งเดียวครับในภาคอีสาน เดี๋ยวกับจะถือว่าเป็นผมว่าถ้าแห่งเดียวในภาคอีสานผมบ่ฮู้ว่าภาคอื่นเพิ่นมีบ่ครับ ถ้าเพิ่นบ่มีก็จะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยล่ะครับพี่น้อง อันนี้อีสานสมปีมาละมาลอยครับพาพี่น้องมากราบหลวงปู่ใหญ่หรือว่าพระพุทธวิชัยญาณครับผม ที่ประดิษฐานอยู่วัด สว่างหัวนาค่ำครับ อำเภอย่างตลาดอำเภอย่างตลาดตำบลหัวนาค่ำอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง พามาเยี่ยมมาชม สิมไม้พันชาติครับ ผมพาพี่น้องย่างอ้อมโบสถ์อ้อมสิมแล้วครับ โอ้งามพี่น้องวิจิตรการตา ไผสีมา กราบเป็นสิริมงคลกะมาได้ครับพี่น้อง กะอยู่เส้นทาง อ่า เส้นขอนแก่นกาฬสินธุ์นี่แหละครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ผมบ่ฮู้ว่าทางหลวงหมายเลขที่เท่าใดครับผมแต่มาจากกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ขอนแก่นนี่ก็ที่พ่อเองครับผมทางเขาก็จะเป็น อ่าประตูโค้งใหญ่ครับผมประตูซุ้มใหญ่ๆ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหอพระทองครับพี่น้อง ทางด้านนี้ก็จะเป็นหอพระแก้วครับพี่น้อง ตรงกลางด้านหลังสิมหรือว่าด้านหลังอุโบสถก็จะเป็น สร้างครับผม สร้าง นาราคีรีครับ กับสร้างปาลีไลกะครับพี่น้อง ก็อยู่ระหว่าง หอ พระทองกับหอพระแก้วนี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องด้านหน้าของสิม ที่ประดิษฐานหลวงปู่ใหญ่ครับหรือว่าพระพุทธิ พระพุทธวิชัยญาณครับผมพี่น้อง ที่ ประดิษฐานอยู่ข้างในครับ ก็ เป็นสิมไม้พันชาติ แห่งเดียวในภาคอีสานครับผมเป็นศิลปะผสมผสานครับระหว่างศิลปะ ล้านนาครับศิลปะล้านช้างครับผมเป็น ที่หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านอันพระครูศรี ปริยัติโชติธรรมครับผมหลวงพ่อเพิ่นร่วมกันสร้างกับ ทาง ชาวบ้านครับบ้านสว่างหัวนาค่ำครับผมให้กันมากครับ รวมถึงญาติโยมที่มีจิตศรัทธาแล้วครับพี่น้องสร้างขึ้นใช้เวลาสร้างกันเก้าปีครับ หลวงพ่อเพิ่นสร้างขึ้นตามจินตนาการของเพิ่นครับ เอาลูกศิษย์ลูกหามาเฮ็ดครับพี่น้อง เอาสร้างทั้งร้อยเอ็ดแน่สร้างทั้ง เชียงใหม่แน่ครับผมมาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างครับ ด้านหน้าสิมครับด้านหน้าอุโบสถครับพี่น้อง ด้านหน้าจะเป็นลานโพครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบครับอันนั้นก็จะเป็น เป็นศาลาครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูไม้โบราณครับพี่น้อง อ่า ด้านหน้าก็จะเป็น ที่ประดิษฐานของวิหารหอพระครับผม เป็นพระ เป็นหลวงปู่ใหญ่องค์จำลองครับ เป็นพระพุทธวิชัยญาณองค์จำลองครับ ที่เพิ่นเฮ็ดมาจาก หินครับ หรือว่า อ่าทาง พี่น้องบ้านสว่างหัวนาคำเขาจะจะฮ้องกันว่าหลวงพ่อศิลาครับผม
อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่พาน้องมาเบิงมาชมสิมหรืออุโบสถครับ ที่เฮ็ดจากไม้พันชาติหนึ่งเดียวในภาคอีสาน อยู่ทางวัดสว่างหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พร้อมกับพาเบิงบรรยากาศรอบๆครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ สวัสดีครับ